คุณคิดว่าเศรษฐีใจเย็นแบบเขาจะตกหลุมรักผู้หญิงธรรมดาได้ไหม แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ความรัก ทุกสายตาทุกคำพูดทุกการกระทำกำลังซ่อนความลับที่จะทำให้คุณตกใจจนหยุดหายใจ เรื่อง Anxious a Baby N A G U W I N G Simple Girl Muller Noon และ N G p e r k m o m H S A K N แสงแดดอ่อนสะท้อนผ่านกระจกใสของตึกสูง ทำให้ดวงตาของมินแสบเล็กน้อย เธอยืนเกรงอยู่หน้าห้องทำงานใหญ่ มือเย็นจนสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงแบบแทบจะทะลุออกมา เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัด เหมือนจังหวะกระตุกที่กดดันเธอมากขึ้น ทุกคนบอกว่า CEO คิริน ไม่ชอบผู้หญิง ไม่คุย ไม่มอง ไม่สนใจแม้เพียงนิดเดียว แต่วันนี้เขาเป็นคนสั่งให้เธอมาหา แบบกระทันหัน มินกลืนน้ำลาย รู้สึกได้ถึงกลิ่นน้ำหอมอ่อนของไม้สนที่ลอยออกมาจากประตูบานใหญ่ เหมือนกลิ่นนั้นค่อยๆเลื้อยเข้ามาในหลอดลม ทำให้เธอทั้งสงบและหวั่นไหวในเวลาเดียวกัน เมื่อประตูเปิดออก ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดตรงหน้า ทำให้แขนเธอขนลุกวาบ คิรินนั่งอยู่หลังโต๊ะสีดำเงา ใบหน้าเรียบนิ่ง ดวงตาคมมองผ่านเธอ เหมือนกำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง เสียงรองเท้าของเขาแตะพื้นเบาๆ เมื่อเขาลุกขึ้นและเดินเข้ามาใกล้ มินรู้สึกเหมือนพื้นที่รอบตัวแคบลง อากาศหนาขึ้น ลมหายใจของตัวเองเริ่มติดขัด คิรินหยุดตรงหน้า สายตาเขาแข็งจนเหมือนสามารถเจาะทะลุเข้าไปในหัวใจของเธอได้ ฉันเลือกเธอ เสียงเขาเรียบต่ำ แต่กลับทำให้ในอกของมินสั่นระรัวไปหมด เธอเผลอถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้ากระแทกพื้นเสียงดัง แขนลั่นเบาๆเพราะความตกใจ คิรินยื่นมือตามมาทันที แต่กลับหยุดกลางอากาศ เหมือนเขาเองก็ลังเลที่จะสัมผัสเธอ บรรยากาศในห้องนิ่งจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสองคน กลิ่นกาแฟขมในมุมห้องลอยมาแตะจมูก ผสมกับความอึดอัดที่หนาแน่นขึ้นทุกวินาที คิรินขยับเข้าใกล้อีกนิด ระยะเพียงคืบ ทำให้มินแทบไม่กล้าขยับ เขาก้มหน้าเข้าหาเล็กน้อย จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นของเขาที่ข้างแก้ม แล้วเสียงทุ้มของเขาก็ดังขึ้น ชา ชัด เหมือนต้องการให้เธอได้ยินทุกถ้อยคำ เมื่อคืน ฉันพาเธอกลับบ้าน มินยืนนิ่ง หัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ความทรงจำของคืนก่อนพร่าเลือน เต็มไปด้วยช่องว่างที่เธอไม่สามารถจำได้ และมีบางอย่างที่เธอต้องรู้ เขายื่นมือมาจับข้อมือเธอ แน่นพอให้เธอรู้สึกถึงชีพจรทั้งสองที่สั่นแรงพร้อมกัน มินเงยหน้าขึ้น ดวงตาทั้งคู่สบกันตรงๆ ห้องทั้งห้องเหมือนว่างเปล่า เหลือเพียงเสียงหัวใจที่ดังชัดกว่าทุกอย่าง คิรินค่อยๆเปิดปาก ช้าเหมือนเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดออกไปดีหรือไม่ ตอนที่เธอหลับ เธอพูดอะไรบางอย่างออกมา มินตัวแข็ง ลมหายใจสะดุด ความรู้สึกหนาวแล่นขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง และก่อนที่เขาจะพูดประโยคถัดไป เสียงเคาะประตูดังขึ้นหนึ่งครั้ง ดัง ชัด เหมือนคนตั้งใจให้ได้ยิน เธอหันไปมอง ประตูสั่นเบาๆ แม้ไม่มีใครบิดลูกบิด คิรินขมวดคิ้ว ปล่อยมือจากเธอ และก้าวไปช้าๆ แต่ก่อนที่เขาจะเอื้อมมือแตะประตูนั้น เสียงบางอย่างดังมาจากอีกด้านของบานไม้ เสียงที่ทำให้มินหัวใจแทบหลุดออกมา เสียงที่เธอคุ้น มากกว่าที่ควรจะเป็น เสียงของผู้หญิง เรียกชื่อของเธอ เหมือนคนยืนอยู่ใกล้ประตูเพียงไม่กี่เซนติเมตร เธอไม่เคยรู้มาก่อน ว่าในบริษัทแห่งนี้ ยังมีใครรู้จักชื่อเธอในน้ำเสียงแบบนั้น และเสียงนั้น เรียกอีกครั้ง สั่น ชัด เหมือนกำลังบอกให้เธอเปิดประตูออกไปหา คิรินชะงักทันที ปลายนิ้วของเขาหยุดห่างจากลูกบิดเพียงนิดเดียว เหมือนอากาศรอบตัวหนาขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก มินยืนตัวแข็ง ขาเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง หัวใจสั่นแรงจนเจ็บซี่โครง เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนลอดผ่านช่องว่างบางอย่างที่ไม่เห็นด้วยตา มิน เสียงผู้หญิง นุ่ม ชัด แต่มีบางอย่างผิดปกติ เหมือนคนพูดไม่มีลมหายใจ กลิ่นอากาศเปลี่ยนทันที เหมือนลมเย็นพัดมาจากใต้ประตู กลิ่นน้ำหอมแปลกๆลอยเข้ามา เป็นกลิ่นดอกไม้ที่มินไม่รู้จัก หวานเกินไป เย็นเกินไป จนลำคอเธอแสบเล็กน้อย เธอกลืนน้ำลาย รู้สึกได้ว่าปากแห้งสนิท ปลายนิ้วชา เหมือนเลือดไหลหนีไปหมด คิรินหันหน้ากลับมามองเธอ ดวงตาที่เคยนิ่งเริ่มมีเงาบางอย่างวูบผ่าน ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความสงสัย แต่เหมือนความกังวลที่เขาพยายามปิดเอาไว้ เธอได้ยินใช่ไหม เสียงเขาเบามาก แต่ชัดเจนพอจนมินรู้ว่า เขาเองก็ไม่ปกติแล้ว มินพยักหน้าเล็กน้อย คอแข็งจนเจ็บ เสียงลมหายใจของเธอสะดุดทุกครั้งที่พยายามสูดเข้าปอด คิรินมองประตูหนึ่งครั้ง แล้วเอื้อมมาคว้าข้อมือเธอทันที จับแน่น เหมือนกลัวว่าเธอจะหายไป อย่าเข้าใกล้ประตู น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไป จริงจังจนทำให้ขามินอ่อนลงอีก แต่เสียงผู้หญิงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนอยู่ตรงหูเธอ แม้ประตูยังปิดอยู่ก็ตาม มิน เปิดให้ฉันเข้าไปหน่อย ลมหายใจของเธอสะดุดแรง ความหนาวแผลมขึ้นคอ เหมือนน้ำแข็งแตะตรงท้ายทอยจนสะดุ้ง ทั้งที่เธอไม่รู้จักเสียงนี้ แต่ความรู้สึกข้างในกลับบอกว่า เสียงนี้เคยอยู่ใกล้เธอมากกว่านั้น ใกล้จนเหมือนเคยกระซิบอะไรบางอย่างข้างหูเธอมาก่อน คิรินดึงตัวเธอเข้าไปหลบด้านหลังเขา ในจังหวะนั้น เสียงขีดข่วนเบาๆเกิดขึ้นที่ประตู ชา เป็นจังหวะ เหมือนปลายนิ้วลากบนไม้ คิรินขยับหน้าเข้าใกล้เธอ จนมินรู้สึกถึงความอุ่นตรงไหล่ เมื่อคืน เธอไม่ได้กลับบ้านคนเดียว เขาพูดช้า เหมือนเลือกคำอย่างระมัดระวัง มินเบิกตา หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอพยายามนึกถึงคืนก่อน แต่ภาพกลับพร่า เหมือนมีหมอกปิดเอาไว้ทั้งหมด เสียงขีดข่วนหยุดลง ห้องเงียบ เงียบจนเหมือนเสียงเดียวที่เหลือคือจังหวะหัวใจของเธอ และเขาที่สั่นพร้อมกัน คิรินหันมามองเธออีกครั้ง สายตาของเขามีบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งลังเล ทั้งกลัว ทั้งแน่ใจในสิ่งที่เขาไม่อยากพูด มีคนตามเธอมาเมื่อคืน เขาเอ่ย ชา ลึก เหมือนต้องบังคับให้ตัวเองพูดออกมา มินรู้สึกเท้าเย็นจนแทบไม่รับน้ำหนัก มือเธอเริ่มสั่นจนควบคุมไม่ได้ เหมือนร่างกายกำลังปฏิเสธสิ่งที่ได้ยิน ผู้หญิงคนนั้น เขาหยุด มองไปที่ประตูที่ยังคงปิดอยู่ เหมือนมีเงาบางอย่างเคลื่อนผ่านใต้ช่องว่างด้านล่าง เร็วมาก จนแทบแยกไม่ออกว่าเป็นจริงหรือเพียงภาพลวงตา คิรินกลืนน้ำลาย ดวงตาเขาแข็งขึ้น แต่แฝงด้วยแรงสั่นที่เขาซ่อนเอาไว้ไม่มิด เธอเรียกชื่อของเธอแบบนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เสียงผู้หญิงดังขึ้นทันที เหมือนตอบรับประโยคของเขา มิน ฉันยังอยู่ตรงนี้ เสียงนั้นยาว ชา เหมือนลมหายใจที่ไม่มีต้นกำเนิด และประตูที่ควรอยู่นิ่ง กลับไหวเล็กน้อย เหมือนมีแรงบางอย่างดันจากอีกด้าน พร้อมกับเงาดำขยับช้าๆ ชิดเข้ามาอีกนิด ใกล้จนเธอเริ่มมองเห็นรูปทรงที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น เงาดำนั้นค่อยๆชัดขึ้น ช้าเหมือนตั้งใจให้มินได้เห็นทุกส่วน รูปร่างเลือนรางเหมือนหมอก แต่มีส่วนของไหล่และศีรษะที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มินถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้ากระแทกพื้นเสียงดังจนเธอสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนอุ่นไหวอยู่ในอก คิรินรีบจับแขนเธอไว้ แรงจับของเขาอุ่นชัดเจน แตกต่างจากความเย็นที่กำลังไหลออกจากใต้ประตู อย่ามอง เขากระซิบ เสียงสั่นเล็กน้อย เหมือนต้องฝืนตัวเองไม่ให้เผลอสบตากับสิ่งอีกด้านหนึ่งของความมืด แต่สายตาของมินกลับไม่เชื่อฟังเธอ มันถูกดึง เหมือนแรงลึกลับจากเงาดำนั้นเรียกให้เธอมองต่อ เงาที่เลือนอยู่เริ่มปรากฏรายละเอียดจางๆ เส้นผมหยักยาว ไหลลงมาจนแตะพื้น แต่กลับไม่ไหวไปตามแรงลมใดๆ มิน เสียงนั้นดังขึ้นอีก ชัดกว่าเดิม ติดเศร้าแปลกๆ เหมือนคนยืนร้องไห้แต่ยิ้มในเวลาเดียวกัน ลมหายใจของมินสะดุด เธอเริ่มรู้สึกจุกที่หน้าอก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดเอาไว้ คิรินขยับเข้ามายืนบังเธอจนมิด ตัวเขาเป็นกำแพงระหว่างเธอกับเงานั้น แต่แม้เขาจะยืนบัง เสียงของผู้หญิงคนนั้นกลับเหมือนเล็ดลอดผ่านร่างเขามาได้อยู่ดี เมื่อคืน เธอขอให้ฉันตามกลับมา มินรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน มือเธอเย็นจนชา คำพูดนั้นเหมือนโซ่มัดแน่นรอบหัวใจ เธอส่ายหน้าแรงๆ สั่นจนผมปรกหน้า เธอจำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีความทรงจำแม้ครึ่งภาพ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอได้เจอผู้หญิงคนนี้ที่ไหน ฉันไม่เคย เสียงของเธอขาดหาย ลำคอแห้งจนพูดไม่ออก อย่างนั้นเอง เสียงผู้หญิงคนนั้นก็แทรกเข้ามาอีกครั้ง ชา นิ่ง เหมือนย้ำว่าเธอจำผิดทั้งหมด เธอบอกฉันว่าเธอกลัว เธอบอกว่าไม่มีใครเชื่อเธอ เธอบอกให้ฉันไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียว ประตูสั่นอีกครั้ง จังหวะหนัก เหมือนมีใครตบเบาๆจากด้านนอก แต่แรงพอให้มินตัวสั่นตาม คิรินช้อนตามองมิน เหมือนกำลังประเมินการตอบสนองของเธอ แต่ในดวงตาเขาเริ่มมีความหนาวแปลกๆ เหมือนสิ่งที่อยู่นอกประตูนั้น ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขา คิริน มินพยายามพูด เสียงสั่นจนแทบไม่เหมือนเสียงเธอเอง คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม เขาไม่ตอบทันที แต่เงียบ เงียบแบบที่ทำให้ท้องเธอเย็นวาบ เหมือนถูกดึงลงไปในที่ลึก แล้วเขาก็พูด เสียงต่ำ หนัก เหมือนบอกความจริงที่เขาอยากเก็บมันไว้ตลอดไป เมื่อคืน ก่อนฉันพาเธอกลับบ้าน ฉันเห็นมีบางอย่างตามหลังเธอ เขากลืนน้ำลาย ดวงตาแข็งและอ่อนแรงในเวลาเดียวกัน และมันไม่ใช่คน มินตัวชา ใจกระแทกแรงจนเจ็บ เธอรู้ว่าคำพูดเขาไม่ใช่คำล้อเล่น ไม่ใช่คำอุปมา ไม่ใช่คำปลอบ คิรินจับมือเธอแน่นขึ้น ราวกับรู้ว่าเธออาจล้มลงได้ทุกวินาที เสียงขูดประตูดังขึ้น ยาว ชา เหมือนเล็บของใครบางคนลากผ่านไม้ แล้วเสียงเธอก็ดังอีกครั้ง จี้เข้าไปในหู เหมือนอยู่ชิดติดข้างแก้ม เปิดประตูสิ มิน ฉันกลับมาหาเธอแล้ว และสิ่งที่ทำให้เลือดในกายมินเย็นลงจนถึงส้นเท้า คือประโยคถัดไปที่หลุดออกมาจากอีกด้านของประตู เหมือนที่เธอสัญญาไว้กับฉัน เมื่อคืนที่เธอร้องไห้ในอ้อมแขนของฉัน ลมหายใจของมินติดค้างในอกทันที เหมือนมีใครกระชากเง่าความทรงจำให้สั่นสะเทือน แม้เธอจะจำไม่ได้เลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น แต่คำว่าร้องไห้ในอ้อมแขน เหมือนดึงบางอย่างในตัวเธอให้เจ็บจี๊ดขึ้นมาจากก้นหัวใจ เธอเผลอจับอกข้างซ้าย นิ้วสั่น เหมือนข้างในมีบาดแผลที่มองไม่เห็น แต่ยังคงเต้นตุบๆอย่างเจ็บปวด คิรินขยับเข้ามาใกล้เธออีก เหมือนรับรู้ถึงแรงสั่นไหวที่แล่นผ่านทั้งตัวของเธอ เขาประคองไหล่เธอไว้ แน่น มั่นคง แต่แฝงความกลัวบางอย่างที่เขาเองก็ปิดไม่มิด มินมองหน้าฉัน เขาพูดเบา ส่งสายตาเข้ามาให้เธอจับไว้ เหมือนลอยอยู่ในความมืดแล้วต้องคว้าอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้จมลงไปเธอพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกแต่ลมกลับขาดห้วงราวกับอากาศรอบตัวหนักเกินไปสำหรับปอดของเธอเสียงผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆหัวเราะแบบเย็นเฉียบเหมือนเสียงที่ไม่กระทบอากาศแต่กระทบตรงเข้าไปในก้านสมองเธอบอกให้ฉันอยู่กับเธอตลอดไปมิ้นหลับตาแน่นหัวหมุนเหมือนโลกรอบตัวค่อยๆเอียงเธอไม่เคยพูดแบบนั้นไม่เคยจำได้ไม่มีภาพไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอยของผู้หญิงคนนี้ในความทรงจำของเธอเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ความหนาวที่ไหลขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง บอกเธอว่าบางอย่างเธอลืมไป และมันไม่ใช่เรื่องเล็กคิรินหันกลับไปมองประตูช้าๆเหมือนพยายามคุมลมหายใจตัวเองก่อนที่เขาจะพูดเสียงต่ำจนแทบเป็นกระซิบมินเธอต้องเล่าให้ฉันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนทุกอย่างที่จำได้แม้เพียงเสี้ยวเดียวมินส่ายหน้าดวงตาเริ่มมีน้ำคลอแต่ไม่ใช่เพราะความเศร้าเป็นเพราะความหวาดกลัวที่แล่นเข้ามาแบบกระทันหันฉันจำอะไรไม่ได้เลยไม่เลยสักอย่างเดียวทันทีที่เธอพูดจบเสียงอีกด้านเหมือนหัวเราะเยาะเบาๆเสียงนั้นไม่ดังแต่ชัดเจนคม เหมือนเสียงกระดาษถูกฉีกออกช้าๆจำไม่ได้หรือไม่อยากจำกันแน่ประตูสั่นแรงขึ้นจนรูปภาพบนผนังสะเทือนตามเอกสารบนโต๊ะคิรินปลิวลงพื้นลมเย็นพัดเข้ามาเหมือนหลุดจากช่องว่างบางอย่างที่ไม่ควรมีคิรินรีบคว้าข้อมือมิน ดึงเธอให้ถอยไปทางหลังห้องแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนพื้นห้องเย็นขึ้น เย็นจนเหมือนมีน้ำแข็งบางๆเกิดขึ้นใต้เท้าเสียงขูดประตูดังอีกครั้งคราวนี้หนักจนไม้แทบแตกแต่สิ่งที่ทำให้มินหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะคือเงาดำใต้ช่องประตูที่ค่อยๆขยายตัวเหมือนร่างของอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ มันเคลื่อนเข้ามาช้าแต่มั่นคง เหมือนรับรู้ตำแหน่งของเธอจากเสียงหัวใจที่สั่นระรัวคิรินกัดฟันแล้วพูดออกมาชัดเจนเป็นครั้งแรกแบบที่ทำให้มินรู้ทันทีว่าเขารู้จักสิ่งนี้และเขาเคยเตือนเธอมาก่อนโดยที่เธอไม่ฟังผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็น และเธอไม่ได้เจอเธอเมื่อคืนครั้งแรกในชีวิตมินชะงักหันไปมองเขารู้สึกเหมือนพื้นห้องหายไปใต้เท้าในทันทีคิรินมองเธอด้วยดวงตาที่ทั้งหนักและปวดร้าวเหมือนเขาจำเป็นต้องพูดแม้จะไม่อยากพูดมันเลยมินเขาเอ่ยชื่อเธอช้าๆย้อนไปหกเดือนก่อนคืนที่เธอประสบอุบัติเหตุครั้งนั้นเธอไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงผู้หญิงอีกด้านของประตู ตอบกลับทันที เหมือนรอจังหวะนี้มาตลอดใช่แล้วมินไม่ได้อยู่คนเดียวเลยเงานั้นขยายใหญ่ขึ้นจนแทบปิดช่องว่างใต้ประตูทั้งหมดเพราะฉันอยู่กับเธอตั้งแต่คืนนั้นจนถึงวันนี้มินยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงเอาไว้หัวใจเต้นแรงแบบเจ็บแปลบจนเธอต้องจับอกตัวเองไว้แน่นคำพูดนั้นตั้งแต่คืนนั้นจนถึงวันนี้มันวิ่งวนอยู่ในหัวเธอเหมือนเสียงกรีดแหลมๆที่สะท้อนในห้องแคบๆไม่มีทางออกคืนนั้นอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเสียงแก้วแตกดังลั่นเลือดอุ่นไหลลงข้างแก้มแต่ความทรงจำขาดหายเหมือนมีเงาดำปิดทับไว้ทั้งหมดคิรินขยับเข้ามาใกล้เธอจนแทบแนบกันมือเขาลูบแขนเธอเบาๆเหมือนกลัวว่าเธอจะล้มลงตรงนั้นฟังฉันนะมินเสียงเขาต่ำและแน่นแฝงความตึงเครียดที่เขาไม่เคยแสดงออกต่อใครคืนนั้นมีคนติดอยู่ในรถกับเธอและฉันรู้ว่าเธอกำลังสงสัยว่าเป็นใครเสียงผู้หญิงคนนั้นดังแทรกขึ้นราบเรียบเย็นแต่เต็มไปด้วยความผูกพันบิดเบี้ยวที่ทำให้มินขนลุกซู่ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเราไปด้วยกันและฉันไม่ปล่อยเธอไว้คนเดียวเสียงขีดข่วนที่ประตูดังขึ้นอีกหนาลึกเหมือนเล็บลากผ่านไม้จนเป็นรอยประตูสั่นแรงจนบานสั่นเป็นจังหวะจนเหมือนมันจะหลุดออกจากบานพับทุกเมื่อคิรินดึงมินเข้ามากอดไว้แน่นขึ้นอกของเขาอุ่นต่างจากความเย็นที่แผ่เข้ามาจากทางประตูเหมือนเงานั้นกำลังหายใจอยู่ด้านนอกและลมหายใจของมันทำให้อากาศในห้องเย็นลงทีละนิดฉันจะบอกความจริงให้เธอฟังทั้งหมดคิรินพูดเบาๆใกล้หูเธอเสียงเขาสั่นแบบที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนฉันตามเธอมานานฉันเห็นว่าเธอไม่เหมือนเดิมตั้งแต่อุบัติเหตุมินตัวแข็งคำว่าไม่เหมือนเดิมทำให้ทั้งตัวเธอชาเหมือนโดนน้ำแข็งราดไม่เหมือนเดิมยังไงเธอถามเสียงเบามากเหมือนกลัวว่าความจริงจะหนักเกินกว่าที่รับไหวคิรินถอนหายใจลึกแล้วพูดช้าๆอย่างระมัดระวังหลังอุบัติเหตุเธอเริ่มพูดคุยกับใครบางคนในเวลาที่อยู่คนเดียวแต่ทุกครั้งที่ถามเธอกลับบอกว่าเธอไม่ได้พูดกับใครมินลมหายใจสะดุดต้นคอเย็นเฉียบเหมือนใครเอาน้ำแข็งมาวางบนกระดูกสันหลังเธอจำได้ลางๆว่าเธอเคยสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างเตียงแต่เธอคิดว่าเป็นฝันหรือเป็นภาพหลอนจากความเครียดแต่ตอนนี้ทุกชิ้นส่วนที่เธอเคยพยายามลืมกำลังประกอบกลับมาด้วยตัวมันเองคิรินก้มมองหน้าเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเลเหมือนรู้ดีว่าคำต่อไปจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลผู้หญิงคนนั้นเขาพูดเสียงต่ำจนแทบเป็นลมหายใจ มินกลืนน้ำลายขาอ่อนลงจนน้ำหนักตัวกดลงบนแขนของคิรินเธอรู้ว่าคำตอบกำลังมาและมันจะไม่ใช่คำตอบที่เธออยากได้ยินเลยคนนั้นที่อยู่ในรถกับเธอคืนนั้นเขาหยุดหันไปมองประตูที่ตอนนี้มีเงาดำลอยอยู่ด้านล่างอย่างชัดเจนและเป็นคนที่เธอบอกว่าจะไม่ทิ้งเธอไปไหนเสียงผู้หญิงดังขึ้นทันทีใกล้มากเหมือนอยู่หลังประตูเพียงเสี้ยวเซนติเมตรใช่แล้วคิรินกำลังพูดถึงฉันเงาดำนั้นเคลื่อนเข้ามาชิดประตูจนเห็นรูปร่างของใบหน้าเลือนเลือนตาแก้มรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวเหมือนวาดด้วยมือสั่นๆเพราะฉันเสียงนั้นยืดออกนุ่มลึกจนทำให้หัวใจของมินตกลงไปในความว่างเปล่าเป็นคนรักของมินก่อนมินจะลืมทุกอย่างคำว่าคนรักของมินมันเหมือนฟ้าผ่ากลางอกแรงจนลมหายใจของเธอแทบถูกกระชากออกไปมินกระพริบตาถี่ๆน้ำตาเอ่อขึ้นมาเองโดยไม่เข้าใจหัวใจเต้นแรงแบบไร้จังหวะเหมือนมันพยายามดิ้นหนีจากบางความจริงที่เธอไม่อยากรับไม่นะฉันไม่เคยเสียงเธอขาดตอนเหมือนถูกบีบจากข้างในแต่ก่อนที่เธอจะพูดต่อเสียงกระซิบจากอีกด้านประตูก็ดังแทรกเข้ามาหวานนุ่มแต่คมเหมือนใบมีดที่ซ่อนหลังรอยยิ้มไม่เคยจำได้ต่างหากประตูสั่นอีกครั้งแรงกว่าเดิมเหมือนมีใครใช้สองมือทุบมันซ้ำๆอย่างใจเย็นแต่หนักแน่นกดลึกเข้าไปในหัวใจของเธอคิรินรีบยืนบังหน้าเธอแขนเขาขยับมาปิดร่างเธอไว้ทั้งหมดเหมือนกลัวว่าแค่สายตาของสิ่งนั้นจะทำให้เธอหายใจไม่ออกมินไม่ต้องฟังเสียงของเธอเสียงเขาแน่นจับข้อมือเธอไว้แน่นขึ้นเหมือนความร้อนจากฝ่ามือเขากำลังไล่ความเย็นแปลกๆที่เกาะตามผิวเธอแต่เสียงผู้หญิงคนนั้นหัวเราะหัวเราะเบาๆเหมือนหัวเราะกับความลับที่ใครก็ปิดไม่มิดทำไมต้องกลัวด้วยล่ะคิรินเธอพูดเสียงไหลลื่นเหมือนน้ำเย็นที่ราดบนหลังคอฉันก็แค่อยากให้มินนึกออกลมหายใจของมินสะดุดเหมือนอากาศหายไปจากปอดความทรงจำที่พร่าเลือนเริ่มไหววูบขึ้นมาเป็นภาพสั้นๆเสียงหายใจของใครบางคนยามดึกมืออุ่นที่จับมือเธอไว้ตอนเธอร้องไห้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆเสียงของเธอเองที่พูดคำว่าอย่าไปเบาๆคิรินจับไหล่มินแน่นขึ้นทันทีเหมือนรับรู้ได้ว่าความทรงจำกำลังไหลกลับมาเองอย่าเชื่อภาพที่ไม่สมบูรณ์แบบนั้นนะมินเขาพูดไวขึ้นเสียงเริ่มมีความกลัวปนโกรธอย่างชัดเจนเธอถูกอะไรบางอย่างหลอกมานานมากแล้วไม่ใช่ความรักไม่ใช่ความผูกพัน มันคือการเกาะติด มินเบิกตาคำว่าหลอกคำว่าเกาะติดมันกดหัวใจเธอหนักจนมือเธอสั่นไม่หยุดแต่จากอีกด้านของประตูเสียงผู้หญิงคนนั้นกลับหัวเราะหัวเราะแบบนุ่มลึกและแนบสนิทกับหูของมินเหมือนเธอมาอยู่ข้างหลังทั้งที่ประตูยังปิดสนิทเกาะติดงั้นเหรอเสียงนั้นยืดออกอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความมืดที่ค่อยๆซึมเข้าใต้ผิวหนังของมินฉันเรียกว่าความรักแล้วทันใดนั้นเองเสียงแตะดังขึ้นจากใต้ช่องประตูเป็นเสียงคล้ายปลายนิ้วแตะพื้นเบาๆแต่ชัดมากพอให้ขนมินลุกสู้นิ้วหนึ่งขยับลอดออกมาช้าๆนิ้วซีด ยาวเหมือนกระดูกที่ไม่มีเลือดไหลอยู่ในนั้นมินร้องหอบก้าวถอยหลังโดยสัญชาตญาณจนหลังชนกับอกของคิรินเขารีบดึงเธอเข้าไปกอดแน่นขึ้นทันทีคิรินตวาดออกไปทางประตูเสียงสั่นด้วยโทสะและกลัวในระดับที่ผสมกันจนแยกไม่ออกอย่าแตะต้องเธอแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับหัวเราะเสียงหัวเราะลากยาวเหมือนเสียงแผ่นเสียงเก่าที่หมุนช้าๆฉันแต่มินมาตลอดอยู่แล้วปลายนิ้วนั้นขยับเข้าใกล้มากขึ้นราวกับกำลังคลานเข้ามาหาเธอเหมือนรู้ทุกอนูของอากาศที่เธอหายใจออกมาตั้งแต่คืนที่เราเสียกันไปด้วยกันเสียงนั้นกระซิบชัดเย็นกรีดลึกจนลมหายใจของมินแทบหลุดออกจากอกภาพในหัวเธอวูบขึ้นมาอีกหนึ่งภาพรวดเร็วเหมือนฟ้าแลบมือของใครบางคนจับมือเธอไว้ในรถเลือดของเธอหยดลงบนแขนของคนนั้นและเสียงกระซิบเบาๆที่หูของเธอว่าฉันจะไม่ปล่อยเธอไปมินสะดุ้งน้ำตาไหลทันทีหยุดหยุดพูดแบบนั้นเธอพยายามกดเสียงตัวเองแต่เสียงออกมาแตกเต็มไปด้วยความสั่นที่เธอกดไม่อยู่คิรินกระชับตัวเธอเหมือนใช้ทั้งร่างเป็นเกราะกำบังแต่ดวงตาของเขามีความจริงหนึ่งที่เขาเลี่ยงไม่ได้อีกแล้วมินเขาเอ่ยช้าๆเหมือนคำทุกคำหนักขึ้นในอากาศคนที่ตายในอุบัติเหตุคืนนั้นคือเธอคนนั้นเงาที่ประตูกระตุกทันทีเหมือนคำพูดนั้นแทงเข้าไปในมันแต่แทนที่จะหายไปมันกลับยิ้มยิ้มกว้างจนผิดรูปและเสียงของเธอก็ดังขึ้นสั่นลึกและเต็มไปด้วยความผูกพันอันบิดเบี้ยวใช่ฉันตายไปแล้วและมินเป็นคนสุดท้ายที่จับมือฉันไว้เงานั้นขยับชิดประตูอีกครั้งจนบานประตูโน้มเข้ามาเหมือนมันกำลังจะเปิดออกเพราะงั้นมินเธอต้องอยู่กับฉันต่อจากนี้แสงแดดยามเย็นสาดส่องผ่านหน้าต่างห้องทำงานทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย CEO นั่งนิ่งมองผู้หญิงตรงหน้าใบหน้าของเธอสวยงามและเรียบง่ายแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความจริงใจ เขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงทุกเรื่องที่ผ่านมา ความเย็นชาและความเข้มงวดของเขา เปลี่ยนไปเมื่อเห็นความรักที่เธอมอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หัวใจของเขาเริ่มอ่อนโยนขึ้น เหมือนกับน้ำแข็งละลายภายใต้แสงอาทิตย์ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ทุกความเจ็บปวดและความสับสนในอดีต กลับกลายเป็นความทรงจำที่มีค่า เธอไม่เพียงแต่เปลี่ยนวันของเขา แต่เปลี่ยนวิธีที่เขามองโลกและคนรอบตัว เขาลุกขึ้นและจับมือเธอ ความรู้สึกที่เคยปิดกั้นเริ่มไหลกลับมา รอยยิ้มของเธอเป็นเหมือนคำตอบที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้รับ ความรักไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือหรูหรา แต่ความจริงใจและความเข้าใจสามารถเปลี่ยนทุกสิ่ง ทั้งสองคนออกไปจากห้องทำงาน ก้าวสู่โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ความรักที่เกิดจากความเรียบง่าย กลายเป็นสิ่งที่งดงามที่สุด และตั้งแต่วันนั้นทุกการกระทำและคำพูด ล้วนเต็มไปด้วยความห่วงใยและความอบอุ่น